สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP ในขั้นตอนนี้เราจะทำความรู้จักกับปุ่ม Submit นะครับซึ่งมีอยู่ในแท็กคำสั่งของ HTML ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ถึงปุ่มนะครับหรือว่าปุ่ม Submit ที่มีอยู่ใน HTML นะครับ Input Type อีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราจะทำการใช้งานบ่อยๆ ในการสร้างฟอร์มสำหรับการส่งข้อมูลไปยัง server นะครับก็คือปุ่มนั่นเอง ปุ่มหรือว่า type ที่ชื่อว่า Submit นี้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกนะครับบริเวณปุ่มก็จะทำการเปรียบเสมือนกับการที่เราจะส่งข้อมูลเข้าไปหา server นั่นเองนะครับ โดยที่นะครับ input type submit ส่วนที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของการส่งข้อมูลที่อยู่บนฟอร์มเป็นหลักนะครับ ผมทำการเปิดในส่วนของโปรแกรม Edit Plus นะครับ ซึ่งเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ text box ไปแล้ว ในขั้นตอนนี้เราจะลองทำความรู้จักกับการทำงานกับ submit นะครับ ครับในการทำงานกับปุ่ม submit นะครับเราเพียงแค่กำหนดคุณสมบัตินะครับหรือว่า attribute นะครับ type เป็น submit นะครับก็จะปรากฏลักษณะปุ่มที่เป็นภาษา HTML ขึ้นมานะครับ โดยที่นะครับ value ตรงนี้ก็คือคุณสมบัติที่จะเป็นการเขียนข้อมูล หรือว่าเขียนข้อความที่จะสื่อสารกับผู้ใช้งานบริเวณปุ่มนั่นเองนะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะสร้างปุ่มขึ้นมาจาก HTML ได้นะครับทำการ save source file ผมทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ครับ และทำการ refresh นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีปุ่มที่ชื่อว่าส่งข้อมูลขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการคลิกที่ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลไปยัง server นะครับ ในที่นี้เราจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลใดๆได้นะครับ เนื่องจากว่ายังขาดนะครับส่วนประกอบที่สำคัญ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการทำงานกับปุ่มนะครับ เราเพียงแค่ใช้แท็กคำสั่ง input นะครับ แล้วก็กำหนด type นะครับ ให้เป็น submit นั่นเองนะครับสำหรับ value ก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะเขียนบนกล่องข้อความนะครับ ว่าเราจะสื่อสารกับผู้ใช้งานอย่างไรนะครับ ในส่วนของ name ครับของ submit นั้นนะครับ แล้วแต่เราจะนำไปใช้งานนะครับ กรณีที่ไม่มี attribute ตัวนี้นะครับ html ก็สามารถที่จะแสดงปุ่มแล้วก็ทำการส่งข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองไปดูในส่วนของการรันที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ปุ่มก็ยังคงทำงานได้อยู่นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ